การรักษาก็มี 2 วิธีเช่นเดียวกันครับ 1. การรักษาด้วยยาละลายลิ่มเลือดนะครับ วิธีนี้ผู้ป่วยต้องรีบมารักษาให้ทันเวลาภายในเวลา 4.5 ชั่วโมง โดยแพทย์จะเป็นผู้ให้ยาละลายลิ่มเลือดทางเส้นเลือดดำนะครับ ผลของการรักษาด้วยวิธีนี้ประมาณ 30% ที่จะทำให้ลิ่มเลือดละลายและคนไข้อาการดีขึ้นภายใน 3 เดือนนะครับ ถัดมาวิธีที่ 2 เป็นวิธีผ่าตัดผ่านหลอดเลือดนะครับ แพทย์จะเป็นผู้ใส่สายสวนผ่านบริเวณขาหนีบ แผลของการผ่าตัดจะประมาณ 3 มิลลิเมตร และวัสดุที่หมอใช้ผ่าตัดเป็นสายสวนขนาดเล็ก ขนาดเท่าประมาณไส้ปากกาเล็กๆนะครับ หมอจะใช้เวลาในการผ่าตัดไม่เกิน 2 ชั่วโมง เพื่อเอาลิ่มเลือดออก ผลการรักษาด้วยวิธีนี้สูงถึง 80-90% นะครับ ซึ่งข้อดีของการรักษาด้วยวิธีนี้ ถ้าหมอสามารถเอาลิ่มเลือดออกได้ จะลดภาวะที่จะต้องเปิดกะโหลก เพื่อผ่าตัดคนไข้กลุ่มนี้ เนื่องจากคนไข้กลุ่มนี้ถ้ามีภาวะสมองขาดเลือดบริเวณกว้างจำเป็นต้องเปิดกะโหลก และอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ ต้องนอนโรงพยาบาลนานขึ้น แน่นอนว่าการผ่าตัดด้วยวิธีนี้จึงมีข้อดีในการรักษาภาวะลิ่มเลือดสมองอุดตันครับ